สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for You นะครับ เนื่องจากนะครับใกล้จะถึงเทศกาลวันสงกรานต์แล้วนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีใส่กรอบรูปสงกรานต์หรือว่าแต่งรูปภาพของเรานั้นให้เข้ากับนะครับให้เข้ากับเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง ซึ่งเป็นปีล่าสุดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง โอเค อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมแตะไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่าสงกรานต์นั่นเองนะครับนะครับ หลังจากนั้นก็ค้นหาครับ โอเคนะครับ มันจะเด้งมาอันแรกเลยนะครับ กรอบรูปสงกรานต์แต่งรูป สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็แตะเข้าไป ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน ตอบตกลง อนุญาต อนุญาต หลังจากนั้นไปที่แก้ไข แล้วมาเลือกในส่วนของนี่ฮะด้านล่างซ้ายสุดเลย เลือกรูปภาพนะครับปึ๊บ อ่าแล้วก็แตะที่อัลบั้มรูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้ปึ๊บ แกลเลอรี่ นี่ครับรูปภาพที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็แตะเข้าไป แตะเข้าไป อ่าพอถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมทำการใช้นิ้วจีบนะฮะเพื่อทำการเอ่อเขาเรียกว่าให้รูปภาพนั้นให้พอดีกับกับที่เราต้องการนะครับ ใช้สองนิ้วนะครับ ขยับอ่าขยับเอานะครับคุณผู้ชม นี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราพอใจแล้วนะครับนะเราได้พอดีแล้วเนาะเราก็ไปที่เครื่องหมายถูกด้านบนขวามือตรงนี้ ปึ๊บ อ่ามันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ อันดับแรกอ่าเลือกกรอบรูปกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะกรอบรูปกรอบรูปปึ๊บ มันจะมีให้เราเลือกหลายอย่างนะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับ นี่ฮะอยู่ด้านล่างนะเลือกได้เลยนะครับนะครับผม ปัดหารูปที่เราต้องการเอ้ยไม่ใช่กรอบรูปที่เราต้องการ อันนี้ดีไหมเออเออไม่เอานะไม่ชอบไม่ชอบ โอเค ผมชอบอันนี้นะครับ เมื่อเราชอบแล้วนะครับ แตะที่เครื่องหมายถูกนะครับ ปึ๊บ เครื่องหมายถูกด้านล่างเสร็จแล้ว ต่อไปเราอยากใส่สติกเกอร์ไหมนะครับเราก็มาเลือกสติกเกอร์เลย ปึ๊บ อ่าพอเราแตะสติกเกอร์แล้วมาแตะเครื่องหมายบวกตรงนี้อีกทีนะครับ นี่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  ปึ๊บ อ่าก็จะมีสติกเกอร์ให้เราใส่มากมายเลยนะครับ ก็เลือกเอานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นพวงมาลัยก่อนเนาะ อยู่ไหนเอ่ย พวงมาลัย โอเค อยู่ไหนอ่ะโอ้อยู่นี่ครับคุณผู้ชม <laughs> นะชอบไหนก็แตะไปตรงนั้นเลยปรับ นี่ครับมาแล้วเห็นไหมครับอ่ะใช้นิ้วแตะบริเวณนี้ฮะเนี่ยบริเวณเนี้ยแตะนะฮะย่อขยายพลิกไปพลิกมาได้นะครับ เอาประมาณนี้ โอเค แล้วก็อยากไปไว้บริเวณไหนก็ใช้นิ้วแตะค้างไว้นะครับแล้วก็ลากไป นะตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่โอเค อ่านะครับ แล้วก็แตะทิ้งไปครับนะให้มันให้ขอบมันหายไปตรงนี้ครับบริเวณนี้ขอบสีขาวเนี่ยแตะทิ้งไปครับปึ๊บโอเคถ้าเกิดเราอยากได้เพิ่มใหม่นะครับเราก็แตะเครื่องหมายบวก ปึ๊บ อ่าโอเคพอดีเลยนี่ครับขวดเขาเรียกขวดน้ำอุทัยป่ะ เออเขาเรียกน้ำอะไรนะคุณผู้ชมผมก็เรียกไม่ถูกโอเคเลือกเลย อ่านะครับแล้วก็ย่อนิดนึงนะแตะบริเวณเนี้ยนะฮะเนี่ยบริเวณเนี้ย ย่อนะครับพลิกซ้ายพลิกขวา นะครับผมโอเคแล้วใช้นิ้วแตะนิ้วแตะค้างไว้เลื่อนเอานะครับ โอเคย่อนิดนึงอ่านะครับหลังจากนั้นอยากได้เพิ่มอีกก็แตะไปเครื่องหมายบวกปึ๊บ อ่านะครับแล้วก็เลื่อนอ่ะผมอยากได้ขัน ขันน้ำโอเคนี่นี่แตะเข้าไป นะย่อ เอาไว้ข้างล่าง โอเคขันน้ำพร้อมกับดอกไม้นะครับ อ่านะครับอันนี้เขาเรียกว่าน้ำอบเนาะนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมเรียกไม่ถูกต้องขออภัยโอเคนะครับคราวนี้ผมสมมุติว่าผมพอใจแล้วนะครับเมื่อเมื่อพอใจแล้วคุณผู้ชมแตะเครื่องหมายถูกด้านล่างขวามือ ปึ๊บ อ่านะครับในส่วนอื่นล่ะนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะใส่ข้อความก็สามารถใส่ได้นะครับหรือจะเปลี่ยนฟิลเตอร์รูปภาพก็ได้นะครับแต่ในส่วนนี้ผมพอแล้วนะครับผมพอใจแล้วผมขอแต่งแค่นี้พอนะครับอ่าเมื่อเราพอใจแล้ว ทำการนี่ครับด้านบนขวามือดาวน์โหลดลงแกลเลอรี่เลยแตะเข้าไปปรับ เรียบร้อยครับบันทึกรูปภาพของคุณสำเร็จแล้วแล้วก็กดปุ่มโฮมออกไปเลย คุณผู้ชมไปที่แกลเลอรี่ครับ ปรับ นี่มาแล้วคุณผู้ชมแตะเข้าไป แตะเข้าไป เรียบร้อยครับนะวิธีใส่กรอบรูปสงกรานต์หรือว่าเทศกาลสงกรานต์หรือว่าแต่งรูปให้มันเข้ากับเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ให้ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ